เอออาจารย์การตลาดกับกลยุทธ์อ่ะเดี๋ยวนี้มันแบบอัปเดตแบบเร็วมากวันต่อวันนะดังนั้นการค้นหาข้อมูลมันก็ต้องค้นหาอยู่ตลอดเวลาเลยครับแล้วตั้งแต่มาเนี่ย การทำงานบนออนไลน์มันเยอะขึ้น นะดังนั้นไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่เราต้องใช้ทางออนไลน์เนี่ยมันเยอะจริงๆครับเอ่อผมชื่ออาจารย์สมเกียรติเอี่ยมกาญจนาลัยครับสอนทางการตลาดที่ภาควิชาการตลาดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเป็นรองประธานบริหาร ปริญญาโทหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม ทางด้าน Branding กับ Marketing ครับเดี๋ยวนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ ต้องตอบนะฮะแต่ผมไม่ค่อยใช้โทรศัพท์นะผมผมใช้แท็บเล็ตถ้าเป็นส่วนใหญ่เพราะมันต้องขีดต้องเขียนถ้าเกิดว่าใช้โทรศัพท์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันเล็กอะมองไม่เห็น อันที่หนึ่งเลยผมว่าจอมันใหญ่เพราะปกติเนี่ยเวลาผมจะตอบสนองกับลูกค้าหรือว่ากับเด็กๆเนี่ยผมมักจะต้องไปวิ่งไปหยิบแท็บเล็ตมานะอันนี้มันเบาเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเร่งด่วนเนี่ยผมสามารถจะหยิบมาแล้วก็ตอบคำถามเขาได้เลยนะหรือว่าเวลาผมเดินทางไปไหนแล้วผมเห็นข้อมูลอะไรใหม่ผมก็จะโน้ตได้เลยผมไม่ต้องไปนั่งวิ่งหยิบแท็บเล็ตออกมานะอันนี้อันนี้คือข้อดีของมันแล้วที่ผมชอบคือมันมันเบาอะ จอสวย จอสวยผมเห็นกล้องเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยผมแบบยังกระดูทีวีเลยครับ ผมเป็นอาจารย์การตลาดเนาะผมก็รู้จัก ที ซี แอล พอสมควรนะผมเดาๆเอาว่าประมาณสักหมื่นต้นๆเพราะว่าจุดขายของ ที ซี แอล คือเขาต้องการให้ทุกคนสามารถจะเข้าถึง ไอ ที Product ได้
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบครับ
ถูกกว่าที่ผมคิดอีกนะ <laughs> ถูกกว่าที่ผมคิดนะ นี่อันนี้เรียกว่าหมื่นหนึ่ง